G501 น้องอันนาค่ะ
เอาพี่ห้าโอเค ตามสูตรกันไป หัวใจจะวายแล้วรอบนี้
อันนาอันนาไปจับฉลากมาลูกมา
เฮ้ย
หน้าห้าลูก
จับฉลากอยู่นะ โอ้นายอยู่เล่นไหนวะเนี่ย
เบอร์5ค่ะ มีสมาธิ1 2 3ไปแล้วก็สับกระโดดสับนะ เต็มที่ลูก
แม่กำลังติวอยู่
แม่รอเชียร์หาแบรนด์รออยู่โอเค
เอาหนึ่งสี่ สุดสุด สุดๆลูก สายตาแต่ละคน
Riders ready, watch the gate.
เอาตัวให้ดีลูก โอ้ยรอ อยู่ที่ไหนวะที่สาม ที่สามอยู่ นะ ดีมากลูก เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ โอ้โหโอเคอยู่โอเคอยู่ จะเปลี่ยนมุมทันไหมเนี่ย
อันนาแล้ว อันนาแล้ว
อยู่ที่ไหนวะโอ้ยอยู่ที่สามอยู่ อันนาอันนา อันนาอันนาเร็ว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  เร็วลูกเร็วเร็วโอเค เก่งค่ะ วู้
เก่งมากลูก
เก่งมากลูก
อันนา เยี่ยมมาก
เหนื่อยเหนื่อย
ใจสู้แข่งกับพี่ตลอดเลยนะเนี่ย
ป๊อปปี้
เก่งมากลูก
ได้เข้าชิงอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคได้เข้าชิง
อ่ะลูกปะ ที่สาม
ที่สามค่ะ
อ่ะที่สามลูกได้เข้าชิงนะเดี๋ยวได้เข้าชิงอีกรอบนึงนะไป เอาให้เต็มที่ลูกรอบชิงอีกรอบนึงไปทางนู้น
ต่อนะ
ต่อดิ
อุ้ย นึกว่าจะได้พัก รอบนี้รอบชิงนะ จับฉลากอีกแล้วเฮ้ยนางก็ได้ที่สามอยู่
เอา sorry
อย่าไปไกลเลยเว้ย
เบาๆลูกเบาๆมีสมาธินะลูก
ได้ที่ห้าติดกับขอบคุณนั่น รอบชิงถ้วยใหญ่ด้วย
วิ่งให้เต็มที่ วิ่งให้เต็มที่รอบนี้คือรอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวได้ถ้วยโอเค ได้ถ้วยแล้วไปหาแบรนด์ด้วย เยี่ยม
มิลายมาเลย ลุ้น เหนื่อย อ่ะ ขอให้ได้ช่วยลูกนะสาธุ
Riders ready, watch the gate.
เฮ้ย ขอบคุณ โอ้ยนารอบนี้หลุดเว้ยตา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 ย1 2 3 4นาที่4อยู่เว้ย เอาหลุดเยอะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะนานะ อย่าหลุดนะ เร็วเร็ว เมื่อกี้ก็ดีๆอยู่นะ ไม่รู้แล้วไง เร็ว
เก่งมากลูก <laughs> ลุงเปอร์ลูก
หลุดตรงตอนไหนวะเนี่ย ตอนแรกก็อยู่ดีๆ ไปเล่นปะไปเล่นตรงนู้นปะที่อยากเล่นปะ